สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผม Bank สาย Chill กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าตัวแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีหลายคนนะครับ สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องแอร์ตัวนี้เยอะอยู่นะครับ แต่ในคลิปนี้จะมาตอบคำถามในเรื่องของแอร์ตัวนี้นะครับ บางส่วนก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ มีหลายคนถามเข้ามาว่าแอร์ตัวเนี้ยกับมุ้งแบบเนี้ยผมซื้อมาจากที่ไหนใช่ไหมครับ ผมซื้อมาจากที่ gold dragon นะครับ ที่ผมสั่งจากในเพจของเขาเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกในการสั่งผ่านเพจของเขาใน Shopee นะครับ Lazada ก็มีเหมือนกันนะครับ มีขายเหมือนกัน อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้ค่าอะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้ผมมาบอกมาชี้ช่องให้เฉยนะครับ ส่วนราคานะครับ ถ้าเกิดซื้อแอร์อย่างเดียวมีขายนะครับ แอร์ตัวเนี้ย 2,200 BTU เขาขายอยู่ที่ 3,950 บาทนะครับเรื่องต่อมานะครับ เป็นเรื่องของแอร์ตัวนี้นะครับ มีบางคนถามมาว่าแอร์ตัวเนี้ยใช้ในห้องปกติได้ไหม กั้นห้องได้ไหมนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าแอร์ตัวนี้ไม่เหมาะกับการเอามาเปิดในห้องนะครับ หรือว่ากั้นห้องไม่เหมาะ เพราะเนื่องจากแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ขนาดเล็กนะครับ แอร์เคลื่อนที่ขนาดเล็ก ขนาด 2,200 BTU ซึ่งถือว่าน้อยเกินนะครับ ถ้าเกิดเอามาเปิดในห้องเนี่ย ถามว่ามันเปิดได้ไหม ผมว่ามันเปิดได้ แต่ว่าความเย็นที่ออกมา มันน้อยมากนะครับ เก็บความเย็นไม่อยู่แน่นอน เอามาเป่าตัว ถามว่ามันเย็นไหม ถ้าใกล้ๆเย็น แต่แค่ใกล้ตัวเรานะ ถ้ารอบห้องไม่เย็นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากจะใช้มุ้งแอร์นะครับ และอยากใช้แอร์นะครับ แบบกั้นห้อง ผมแนะนำให้ใช้เป็นแอร์เคลื่อนที่ขนาด 9,000 BTU ขึ้นเลยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ขนาดห้องด้วยนะครับ ถ้าห้องยิ่งใหญ่ แอร์เคลื่อนที่ก็อาจต้องยิ่งใช้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้ขนาดที่ใหญ่ขึ้น นะครับ ใช้แอร์ขนาดตัวเล็ก เช่นห้องขนาด 3x4 อย่างเงี้ย เราไปใช้แอร์เคลื่อนที่ขนาด 6,000 BTU นะครับ ถ้าไปใช้ขนาดนั้น แอร์จะทำงานหนักมากนะครับ เพราะว่าห้องใหญ่ แล้วมันใช้เวลาในการทำความเย็นนานนะครับ แต่ทีเนี้ยผลที่ตามมาคือยังไง ห้องใหญ่ แอร์ขนาดเล็ก ทำความเย็นนาน คอมแอร์ทำงานเกือบตลอดนะครับ แล้วผลที่ตามมาสุดท้ายคือค่าไฟที่สูงขึ้น เพราะเนื่องจากตัวคอมแอร์ไม่ตัดนะครับ แต่ถ้าเอามาใช้กับมุ้งแอร์นะครับ แอร์ขนาด 6,000 BTU นะครับ เอามาใช้กับมุ้งแอร์ มันจะมีการตัดตามที่เราตั้งไว้นะครับ ซึ่งแอร์ตัวนี้เหมาะใช้กับมุ้งแอร์เท่านั้นนะครับ เหมาะที่สุด เอามาใช้มุ้งแอร์เหมาะที่สุด หรือจะเอาไปใช้กับเต็นท์ก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเต็นท์ผสมกับแอร์ เดี๋ยวผมจะทำคลิปทดสอบให้ทีนึงนะครับ พอดีผมเพิ่งไปรื้อเจอที่ในบ้านว่ามีเต็นท์ด้วย เดี๋ยวถ้าไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกมาอีกอันนึงนะครับ ว่าแอร์ตัวเนี้ยกับเต็นท์ใช้เป็นไงบ้างนะครับ แล้วผมจะเอามาใช้ยังไงนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ใช้แอร์แบบนี้นะครับ เวลาใช้งานนะครับ เอาแอร์เนี่ยเข้ามาอย่างน้อยครึ่งตัวนะครับ เพื่อให้ความเย็นจากตัวแอร์เนี่ยมาเข้าส่วนของตัวเครื่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นการระบายความร้อนนะครับ เพราะว่าคอยร้อนคอยเย็นเขาแยกมาให้ดีอยู่แล้วนะครับ การทำอย่างเงี้ย จะทำให้เครื่องไม่ทำงานหนักมากเกินไปนะครับ เรื่องต่อมานะครับ มีบางคนสงสัยว่าตรงนี้ข้างในนี้คืออะไรนะครับ ข้างในนี้คือแผ่นฟิลเตอร์นะครับ แผ่นฟิลเตอร์เอาไว้สำหรับกรองหยากนะครับ แล้วก็เป็นช่องที่ให้ลมภายในเต็นท์หรือภายในมุ้งเนี่ยไหลผ่านนะครับ ไหลผ่านวนเข้าช่องบนนะครับ ซึ่งช่องบนคือช่องที่แอร์ออกมานะครับ แล้วก็ตัวแผ่นฟิลเตอร์เนี่ย ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ให้เอาออกมาทำความสะอาดบ้าง หรือออกมาเช็คทำความสะอาดบ้างนะครับ ทุกๆอย่างน้อย 1-2 เดือนนะครับ ตรงนี้นะ วิธีการก็แกะน็อตตรงนี้นะครับ น็อตตรงนี้ ออกมานะครับ แล้วก็มีบางคนนะครับถามว่า ทำไมมีน้ำ ท่วมเต็มมุ้ง เปียกมุ้งนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าตรงนี้ครับ สาเหตุส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ น้ำอาจจะท่วมในเต็นท์หรือว่าเปียกในเต็นท์นะครับเพราะว่า สายนะครับสายยางตรงนี้อาจจะหลุดออกมานะครับ อาจจะหลุดลงมา หรือ ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้วาง เสมอนะครับหรือมีการเอียงนะครับ หรือ ถ้าเกิดไอ้เครื่องตัวนี้ นะครับ มีการเอียงเทไปข้างหน้าของตัวเต็นท์นะครับ มันจะทำให้น้ำ ที่ออกมาจากคอยล์เย็นด้านหน้านะครับ ไม่ระบายได้ไม่ดีนะครับ ส่งผลให้น้ำไปขัง ที่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับแล้วมีการท่วมออกมาแล้วก็ไหลออกมานะครับ วิธีการทำวิธีการแก้ก็คือให้ตั้งเครื่องนะครับให้ตั้งเครื่องเนี่ย เสมอ เรียบขนานไปกับพื้นนะครับ หรือว่าถ้าแบบของผมเนี่ย ของผมอันนี้ผมไม่ได้วางแบบเรียบขนานนะครับของผมจะให้มันเชิดหน้านิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำไหลมาทางท่อได้สะดวกขึ้นนะครับ ท่อตัวนี้ นะครับ แล้วก็ผมก็เอาให้มันเอียงด้วยนะครับ เอียงมาทางขวานิดนึงนะครับเพื่อทำให้มัน ไหลได้ดีขึ้นอีกนะครับ ก่อนหน้าผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน ปัญหาแรกที่ผม เจอเลยนะครับก็คือกับไอ้เจ้าท่อเนี่ยก็คือ ได้มาวันแรกนะครับ สายยางเนี่ยผมใส่ไม่สนิทนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวสายอ่ะมันมีเหมือนกับมันไม่ได้เสมอเรียบมันเป็นหนึ่งแหลมๆครับ นั่นแหละ แล้วผมไม่ได้ มาเช็ค เช้ามาเรียบร้อยเลยครับตรงบริเวณที่อยู่เนี่ย ตรงพื้นเนี่ยเปียกเรียบร้อยเลยนะครับ พอมาอีกรอบนึง ไอ้เจ้าเครื่องเนี่ย ผมลืมดูว่ามันไม่ได้ขนาดมันไม่ได้ระนาบไปกับพื้นนะครับมันตกลงไปข้างหน้า นะครับ ซึ่งพอผมจะเอียงให้มันเสมอนะครับน้ำมันไหลออกมาตรงนี้นะครับ ดีที่ว่าเครื่องไม่ช็อต น้ำไหลมาทางนี้นะครับ แล้วก็เรื่องต่อมานะครับ มีบางคน อยากรู้ว่าผม ซื้อท่อแบบนี้นะครับ มาจากไหน ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ซื้อมาจากใน Shopee ราคาตอนที่ผมซื้ออยู่ที่ 220 นะครับ แต่ตอนนี้ มีการขึ้นราคาไปที่ 250 นะครับ วิธีการค้นหานะครับ ให้พิมพ์ในช่องค้นหาว่า ท่อ ลมร้อนนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้ใช้กัน 6 นิ้วนะครับ เช็คดีๆนะ ขนาด 6 นิ้ว นะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิป การอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้ามุ้งแอร์ตัวนี้นะครับ ข้อมูลบางส่วนผมก็อาจจะยังไม่ได้มา พูด ในตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมคนไหนนะครับคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะครับ โอเคถ้าไงวันนี้ผมจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิป นี้มาถึงตรงนี้ทุกคนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับผมสวัสดีครับ